หากคุณเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ โดยเหรียญ Luna Classic ได้มีเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงโดยประมาณในระยะเวลา 1 วัน บวกอยู่ที่ 4.6% 1 สัปดาห์บวกอยู่ที่ 13.6% และ 1 เดือนบวกอยู่ที่ 14.9%นะครับ เหรียญ Luna Classic ในกราฟ Time Frame Day แนวรับของวันนี้อยู่ที่ราคา 0.00009350 หรือบริเวณแถวแถวเส้นค่าเฉลี่ย 20 และแนวต้านอยู่ที่ราคา 0.00010119 หรือบริเวณแถวแถวเส้นค่าเฉลี่ย 50 ส่วนราคาที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เมื่อเทียบกับราคาในไทย ให้เอาราคาดังกล่าวไปคูณกับ 34.62 นะครับ แท่งเทียนของเมื่อวานนี้ได้มีการเบี่ยงของราคาอยู่ในกรอบระหว่างแนวรับกับแนวต้าน และสุดท้ายสามารถปิดบวกได้อยู่ที่ประมาณ 7%แท่งเทียนของวันนี้จากราคาเปิดได้ย่อตัวลงไปเล็กน้อย โดยตำแหน่งของแท่งเทียนในกราฟ Time Frame Day ก็ยังอยู่ในตำแหน่งต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 50 100 และ 200 รวมถึงการกลับเข้าไปอยู่ภายในเมฆอีกครั้ง และมีปลายเมฆด้านหน้าเป็นสีแดงแต่มีขนาดค่อนข้างเล็ก RSI อยู่ในบริเวณระหว่างกลางของโซนสีเขียว และโซนสีเหลืองที่ระดับ 52 เส้นของ MACD อยู่ในลักษณะตัดขึ้นในตำแหน่งเหนือเส้น Zero Line เล็กน้อย Histogram มีลักษณะของแท่งเป็นสีเขียวอ่อน โดยขนาดของแท่งใกล้เคียงกับแท่งก่อนหน้า MCDX ของวันนี้ยังไม่มีแท่งสีเขียวโผล่ขึ้นมาให้เห็น และแท่งสีแดงได้มีขนาดใกล้เคียงกันกับแท่งก่อนหน้าเช่นกัน โดยรวมใน Time Frame Day อยู่ในแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ตำแหน่งของแท่งเทียนยังสามารถยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้น ลักษณะลงมาเกาะติดอยู่กับเส้นค่าเฉลี่ย 20 ซึ่งแท่งเทียนราคาได้ตกลงมาอยู่ในตำแหน่งใต้เมฆ โดยมีปลายเมฆด้านหน้าเป็นสีแดง ซึ่งมีขนาดที่เล็กมาก RSI อยู่ในบริเวณระหว่างกลางของโซนสีเขียว และโซนสีเหลืองเช่นเดียวกันกับ Time Frame Day ที่ระดับ 52 เส้นของ MACD อยู่ในลักษณะตัดขึ้นในตำแหน่งเหนือเส้น Zero Line แต่มีลักษณะบีบเข้าหาเส้น Signal Histogram ในขณะนี้เป็นสีเขียวอ่อน และมีขนาดของแท่งเล็กลงกว่าแท่งก่อนหน้า MCDX ใน Time Frame 4 ชั่วโมงยังคงมีแท่งสีเขียวยาวกว่าแท่งสีแดงแต่มีค่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ย โดยรวมแนวโน้มใน Time Frame 4 ชั่วโมงก็ยังคงไม่เป็นเทรนด์หรือ sideway นะครับ และใน Time Frame 1 ชั่วโมง เส้นค่าเฉลี่ยก็ได้กลับมาเรียงตัวกันแบบ Golden Cross อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งช่วงก่อนหน้าราคาได้มีการย่อตัวลงไปเป็น sideway ถึง 2 ครั้ง ตำแหน่งของแท่งเทียนปัจจุบันได้ติดแนวรับอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ย 100 ซึ่งสามารถยืนอยู่เหนือด้านบนของเมฆได้และสีของเมฆก็ยังเป็นสีเขียว แต่ลักษณะของเมฆด้านหน้ามีขนาดเล็ก และแคบหมายถึงความแข็งแกร่งยังมีไม่มาก ซึ่งสอดคล้องกับเส้นของ MACD ที่กำลังจะตัดลงอีกครั้งรวมถึงฮิสโตแกรม ที่ได้เปลี่ยนจากสีเขียวมาเป็นสีแดง ส่วนทิศทางของราคาหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร จะสามารถส่งต่อและทำให้ใน Time Frame 4 ชั่วโมงเปลี่ยนจาก sideway มาเป็นแนวโน้มขาขึ้นได้หรือไม่ หรือแนวโน้มใน Time Frame 1 ชั่วโมง จะถอยกลับไปเป็นแนวโน้มขาลง เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันในโอกาสหน้ากันนะครับ และตัวชี้วัดทางเทคนิคของเหรียญ Luna Classic ในวันนี้มีค่าดังนี้คือ ใน Time Frame Day ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อ Oscillator มีแรงขาย และค่าสรุปใน Time Frame Day คือปานกลางนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงซื้อ Oscillator มีแรงซื้อ และค่าสรุปใน Time Frame 4 ชั่วโมงคือมีแรงซื้อนะครับ และใน Time Frame 1 ชั่วโมง ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่มีแรงขาย Oscillator ปานกลาง และค่าสรุปใน Time Frame 1 ชั่วโมง คือมีแรงขายนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หากถูกใจผมขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ